จบระดับปริญญาเอกที่คณะพัฒนาธุรกิจและอุตสาหกรรมจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือครับผมก็ทำธุรกิจ ที่บริษัทสมัยดิจิทัลนะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ปรึกษาทางด้านนวัตกรรมนะครับหลังจากที่ได้ทำธุรกิจมาสักระยะหนึ่งก็ได้มีโอกาสที่มาช่วยมหาวิทยาลัยนะครับโดยการที่ทำ เอ็ม โอ ยู กับคณะวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์นะครับ ไอ ที ดี ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับที่จะอบรมเรื่องของ Digital Literacy ให้กับมหาวิทยาลัย นะครับแล้วก็ได้ เป็นวิทยากรให้กับมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็เป็นที่ปรึกษาของผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมครับระหว่างที่ได้ทำงานที่กระทรวงก็ได้มีโอกาสได้เล่าถึงความน่าสนใจของงานวิจัยของมหาวิทยาลัยของเรานะครับให้กับทางรัฐมนตรีนะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีฟังนะครับแล้วก็ได้เชิญนะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีที่ปรึกษารัฐมนตรีทั้งคณะนะครับเข้ามาเยี่ยมชมมหาวิทยาลัยของเรานะครับโดยที่ได้รับความเมตตาจากท่านอธิการบดีนะครับท่านศาสตราจารย์ดร สุชาตินะครับก็ได้มีโอกาสได้ทำงาน ของสภานะครับก็ได้รับคัดเลือกเป็นที่ปรึกษาประจำคณะกรรมาธิการ ซี พี ที พี พี นะครับซึ่งก็วิเคราะห์ว่าเราควรจะเข้าร่วมนะครับเป็น multilateral กลุ่มนี้หรือไม่นะครับครับ หลังจากที่ได้รับรางวัลนี้ต้องต้องเรียนอาจารย์นะครับว่าเป็นเป็นความภาคภูมิใจนะครับของผมมากๆก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านกรรมการและก็ท่านคณาจารย์ทุกท่านนะครับที่มอบรางวัลอันทรงเกียรตินี้ให้เป็นเกียรติประวัติของผมและก็ครอบครัวเป็นอย่างยิ่งนะครับซึ่งหลังจากที่ได้รับรางวัลนี้แน่นอนครับผมก็จะต้องทำตัวให้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้องนะครับรวมถึงช่วยงานสังคมและก็ของมหาวิทยาลัยอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอจากวันนี้และตลอดไปครับ